<laughs> เอา <coughs> จริงค่ะเมียนครับ ก็คือ ผมจะบอกเลยว่าแดนเซอร์ผมยังไม่รับเพิ่ม ศิลปินบางคนบางคนเรียกร้องน้องยูริผมผมบอกเยอะว่ายูรินี่อยู่ในโปรเจกต์สองซึ่งโปรเจกต์หนึ่งทุกคนต้องได้รับการ ทำการโปรโมททุกคนต้องมีเพลงครบก่อนถึงจะไปถึงยูริอะไรเงี้ยคือมันมันจะเป็น step step จะไปยูริมาขั้นหน้ามันก็ไม่ถูกมันมันมันต้องไปตามนักร้องใครมาอยู่ในค่ายก่อนอ่ะสมมติผมรับ คนที่หนึ่งมาคนที่หนึ่งก็ต้องเข้าก่อนผมรับคนที่สองมาคนที่สองก็ต้องเข้าก็ต้องมีเพลงก่อน คือบางคนก็พยายามว่าเออยูริคือบอมีบทมีบาทยูริรอก่อน เออแต่ว่ายูริน่ะมีเพลงแล้วซิงเกิลน่ะ เสร็จแล้ว เพลงยูริเตรียมดังบอกเลยเพลงยูรินี่เตรียมดัง มันจะแบบดังมากว่าเพลงยูริเพราะมากเลยเพราะตั้งแต่ยังไม่ได้ฟัง <laughs> เพลงยูริน่ะเพราะมากเลย เจ้าของวันเกิดกับเต้นอยี่หรอพี่น้องเต้นยกคางก่อนยี่ละ อืม รอขึ้นทุกวันขอบคุณแหละครับพี่น้อง Happy Birthday อ่า อ่า Happy Birthday นะครับล่วงหน้านะครับผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ลงหน้าเลยมิถุนา
อันอันผมเกิดมิถุนา ผมเกิดอันนี้ไม่ใช่มันบอแมนวันเกิดผมนะพี่น้อง เออวันเกิดผมวันเกิดของ ไม่บอก ทุกอย่างบนโลกใบนี้ ดีหมดแล้วเออบนหน้าดีไม่ต้องไปเสริมจมูกนะคะก่อน คนเรามันก็ต้องเสริมมั่งอะไรมั่งอนาคต
แต่แค่นี้ก็หล่อแล้วนะ
เห็นไหมเวลาถ่ายงานน่ะจมูกไม่ค่อยมีนะ เวลาอยู่เข้ากล้องใหญ่น่ะ
หล่ออยู่แค่นี้ก็หล่อแล้วใช่
คนแบบว่าเกาหลี
ต่อให้เราเสริมมาถ้าเราขี้เกียจทำงานยังไงยังไงเราก็ไม่นั่นหรอกใช่ไหมต่อให้เราไม่เสริมถ้าเราไม่ขยันยังไงเราก็ไม่ปัง มาเจ้าของวันเกิดเฮ้าบันนี้สี่ครบรอบ จักขวบกะว่ามาได้บ่นี้ ยี่สิบขวบยี่สิบห้าขวบกะว่ามา เพราะตั้งแต่ยังไม่ได้ยินดนตรีเลยเหรอคะเพราะตั้งแต่ยังไม่ได้ยินเนื้อยังไม่ได้ยินอะไรเลย ของน้องยูริอ่ะ ผมทำโปรเจกต์ให้เป็นศิลปิน part สองซึ่ง น้องจะต้องเป็นศิลปินที่ไม่มา ไปเดินสายกับค่ายวงน้องจะไปเดินสายคนเดียวผมจะวางพอร์ตให้น้องไปคนเดียว พี่น้องไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับน้องโตเกียวมาเสียผมวางแผนให้หมดแล้วเด็กๆแก๊งโตเกียวที่เป็นล็อตแรกให้เขาไปด้วยกันเป็นแก๊งแต่ยูริให้เขาไปเฉิดฉายคนเดียวเพื่อที่จะหนึ่งสร้างชื่อเสียงให้ค่ายสองสร้างรายได้ให้ค่ายให้ได้ก็ต้องไปแห่ไปน้องกันเบิร์นเมื่อจ้างเท่านี้ไปเบิร์ดค่ายมันกับบ่ได้กำไรบ่ได้หยังอืมน้องกับบ่ได้เงิน นะ โง่ยังดีอยู่แล้วโอเคมา ขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ้าของวันเกิดหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าเนี่ยบอกจะขอวันเกิดนะ
ใช่ เป็นยังไงนะคะลูกวันนี้
เอาเอาเอาไม้ก่อนครับ วันนี้วันเกิดคุณลูกแก้วพี่น้องวันเกิดคุณลูกแก้วดวงนาจักจักปีนี่
ล่วงหน้าอาทิตย์สองอาทิตย์ค่ะ
อาทิตย์สองอาทิตย์ปีนี้ครบเท่าไหร่แล้วครับ
ให้ทาย
ไห้ไทย หืมเท่าไหร่หืม
อืมให้ทาย
ยี่สิบเก้าหรือบอยี่สิบเก้าสามสิบนี่บอ
ไม่ใช่ยี่สิบหรอคะ
ยี่สิบแล้วผม
อ๋อ
อืม
โอเค ใช่สามสิบแล้วอืม
ทำนี้หรอ
ปีนี้เนี่ยกำลังสามสิบแล้ว
สามสิบวัน
อีกไม่กี่วันต้องบอกอีกไม่กี่วัน ใช่อีกไม่กี่วันค่ะ
ไม่แต่ว่าผมดูดูในกล้องผมเก่งกว่าแล้วนี่ บนในกล้องข่อยเท่ากว่า